วันนี้มาอัปเดตนะครับกฎชุมชนเนื้อหาที่มีคุณภาพต่ำและไม่มีการปฏิสัมพันธ์บอกเพื่อนๆก่อนเลยว่าไม่ต้องกลัวเดี๋ยวอธิบายให้ฟังและทำความเข้าใจอ่ะไปเริ่มต้นกัน หลายๆคนเจอเนื้อหานี้นะครับก็บอกเอ้ยเหมือนเดิมจริงๆแล้วผมจะบอกเลยมันก็เหมือนเดิมแหละมันไม่ได้แตกต่างอะไรมากนะครับเพียงแค่ส่งข้อความเข้ามามาทำให้เรากลัวเฉยๆเพื่อนๆเห็นไหมครับกฎชุมชนออกมาตั้งแต่ไลฟ์ทงไลฟ์ทิปนู่นนี่นั่นผมไม่เห็นไลฟ์ทิปแม่งจะโดนละเมิดเลย ไลฟ์ทิปเนี่ยตีเป็นแค่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ผิดกฎชุมชนอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ไลฟ์กันบานฉ่ำเพราะนั้นอย่าไปกลัวมากนะครับมาฟังเนื้อหา ตรงเนื้อหานะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ เนื้อหาแบบใดที่จัดว่าเป็นเนื้อหาคุณภาพต่ำเขาเขียนเลยว่าวิดีโอคลิปมีที่สั้นเกินไปนะครับที่สั้นมากๆคำว่าสั้นมากๆอาจจะเป็นหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้แต่ผมเห็นเขาทำคลิปเจ็ดนาทีแปดนาทีเก้านาทีแล้วเขาสามารถมียอดวิวหลักล้านได้มียอดขายหลักล้านได้อันนี้ก็เลยไม่แน่ใจว่าสั้นของเขาเนี่ยคืออะไรนะครับแล้วก็แต่ว่าเรื่องของภาษาตรงนี้ต้องระวังนะครับพวกคำที่เป็นคำต้องห้ามของสินค้าในแต่ละประเภทพวกสกินคงสกินแคร์หรือว่าคำหยาบคำเหยียดผิวอะไรพวกนี้เราก็ไม่ต้องไปพูดนะครับ แล้วก็วิดีโอนะครับที่มีภาพนะครับที่ประกอบด้วยภาพหน้าจอหรือวิดีโอที่บันทึกจากหน้าจอส่วนใหญ่ก็คือเราไปอัดหน้าจอของคนอื่นเข้ามาเนี่ยแล้วเราไม่ได้มีตัวเรานะครับหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะโดนนะครับต้องระวังอันนี้อาจจะไปอัดหน้าจอมาแล้วก็ ผมมองว่ามันคลุมเครือนะครับมันคลุมเครืออันนี้ ต่อมาประกอบด้วยภาพนิ่งเป็นส่วนใหญ่ ภาพนิ่งเป็นส่วนใหญ่ก็คือเหมือนเป็นภาพเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูข้างล่างนะครับก็คือภาพตัดแปะสไลด์ไปสไลด์มาเนาะ นะครับแล้วก็ วิดีโอส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มีอะไรอีก เรื่องของการไลฟ์สดที่ไม่มีปฏิสัมพันธ์นะครับระหว่างบุคคลกับผู้รับชม ไม่มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้รับชมกับวิดีโอเนี่ยมันอาจจะเป็นอย่างนี้ว่าแอดถ้าเรามีแอดมินแอดมินคอยตอบแชทเนี่ยก็ไม่โดนนะครับถ้ามีแอดมินคอยตอบแชทคอยตอบคำถามหรือว่าตัวเพื่อนๆเองเนี่ยคอยมานั่งตอบด้วยเนี่ยผมมองว่าอันนี้ก็หลีกเลี่ยงได้นะครับไลฟ์สดที่เป็นภาพนิ่งประกอบฉากที่ไม่มีการเคลื่อนไหวเห็นไหมฉากที่ไม่เคลื่อนไหวเห็นไหมไลฟ์ทิปทำไมถึงทำได้เพราะว่าไลฟ์ทิปเนี่ย เขามีผู้มีอะไรเคลื่อนไหวแล้วก็มีเสียงคนเพราะว่ากฎเขาไม่ได้บอกนี่ครับว่าจะต้องมีการออกหน้ากล้องเห็นไหม นี่คือข้อหนึ่งที่ไลฟ์ทิปมันยังทำได้อยู่เพราะ กฎไม่ได้เขียนว่า ต้องมีการออกหน้ากล้องนี่ต้องมีการ movement มีการเคลื่อนไหวของร่างกายมนุษย์นะอันเนี้ยผมก็เลยยังมองว่าแล้วกฎอันเดิมกับกฎอันเนี้ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับว่าภาพนิ่งแบบไหนผิด อันนี้ก็คือเราเราทำสินค้าเนาะบอกราคาข้างบนแบบนี้นะครับแต่ที่เขาบอกว่าผิดเนี่ยจากรูปอันนี้เนี่ยเป็นรูปสินค้าแล้วก็เป็นรูปน้ำตกเป็นรูปน้ำแม่น้ำหรือว่ารูปอะไรก็แล้วแต่ที่มีการเคลื่อนไหวก็เลยอันนี้อาจจะกลายเป็นที่ คุณภาพต่ำได้นะครับเพราะว่ามันมันมีเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ามันมีเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของของรูปภาพนะครับ อันเนี้ยที่เป็นรูปเสื้อเนี่ยอันนี้ชัดเจนเลยนะครับใครที่ทำคลิปตัดแปะ เอารูปตัดแปะแล้วก็มาเอาเป็นน้ำตกทะเลภูเขาใครทำอยู่ตรงเนี้ยอาจจะต้องไปซ่อนคลิปหรือลบเพราะว่าอันนี้มันชัดเจนเลยเขาทำมาชัดเจนมากนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพตัดแปะเห็นไหมครับเป็นภาพตัดแปะพื้นหลังเป็นอาจจะเป็นแม่น้ำภูเขาทะเลเคลื่อนไปเคลื่อนมาอันนี้ก็จะโดนแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับที่เป็นรูปสีส้มเนี่ยอันนี้เป็นรูปภาพเอารูปภาพมาทำเป็น ภาพสไลด์ไปสไลด์มาก็คืออันเนี้ยผมบอกเลยคล้ายๆกับที่คุณใช้ระบบของ คลิปอัตโนมัติของ TikTok นะครับคลิปอัตโนมัติของ TikTok ถ้าใครใช้อยู่เนี่ยอาจจะต้องระวังแล้วอาจจะต้องไปซ่อนคลิปนะครับอันนี้คืออาจจะต้องระวังและต้องซ่อนคลิปนะเพราะว่ามันชัดเจนมาก สามสี่ ตัวอย่างนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของเรื่องของการไลฟ์สดนะครับเนี่ยเขาพูดเรื่องของการไลฟ์สดภาพนิ่ง ผมมองว่าการไลฟ์สดภาพนิ่งที่เขาเอาขึ้นให้เราดูเป็นตัวอย่างเนี่ยคือมันเป็นภาพนิ่งจริงๆที่มันไม่มีการเคลื่อนไหว นั่นแปลว่าถ้าเราทำไลฟ์สดที่มีการเคลื่อนไหวโดยการใช้ ใช้ผู้ใช้จานหมุนใช้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้ผมมองว่าอาจจะไม่โดนละเมิด <laughs> ไม่รู้ดิกฎมันสองอันออกมามันย้อนแย้งกันนะครับกฎอันเก่าที่เพิ่งออกมากับกฎอันเนี้ย อันนี้เห็นไหมมันเป็นอันนี้คือภาพนิ่งจริงๆนะครับไม่มีการเคลื่อนไหวเลย นะครับแต่การไลฟ์ทิปที่เราทำกันอยู่ตอนนี้มันมีคนตอบมีคนพูดใช่ไหมครับแล้วก็ มีการเคลื่อนไหวของของพื้นหลังอะพื้นหลังมันมีการเคลื่อนไหวฉากมันมีการเคลื่อนไหวผมก็เลยมองว่าเอ๊ะทำไมมันก็เลยกลายเป็นคลุมเครือว่าอาจจะผิดหรือไม่ผิดถ้าเกิดว่าคุณตั้งค่าถูกอาจจะไม่ผิดก็ได้นะ เนี่ยเขาจะบอกมาเห็นไหมครับภาพนิ่งอันนี้ก็คือการนอนไม่มีการเคลื่อนไหวเขาจะเขียนมาเป็นแบบนี้เลยเนี่ยเห็นไหมครับผู้ใช้ต้องเอ่อไม่จัดไลฟ์สดโดยที่ไม่กระทำกิจกรรมบนหน้าจอนะครับไม่ทำบนหน้าจอ ก็คือเนี่ยแต่อันเนี้ยมันจะมองว่า จะต้องมีตัวเราหรือเปล่าต้องมีตัวคนหรือเปล่านะครับแต่ทุกวันนี้ผมยังเห็นไลฟ์ทิปมันยังทำได้อยู่เพราะฉะนั้น ก็หลายๆคนอาจจะบอกว่าอาจจะยังตรวจไม่เจอเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมมองว่า สิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใน TikTok เป็นไลฟ์ทิปถ้าบอกว่าตรวจไม่เจอ อันนี้ผมมองว่ามันมันผิดปกติแล้ว นะครับโอเคไหมก็เปิดฟังแล้วก็ลองดูกันแล้วกันทำความเข้าใจถ้าใครกลัวก็ อย่าไปทำพวกไลฟ์ทิปหรือว่าการทำภาพตัดแปะหรือว่าการทำภาพนิ่งนะครับ เพราะเขาเขียนเอาไว้เลยว่าถ้าเราโดนละเมิดเนี่ยนะครับเห็นไหม หากหากพบว่ามีการละเมิดนะครับแนวทางเหล่านี้เนี่ยบัญชีของคุณอาจจะได้รับการลงโทษคุณอาจจะได้รับการอะไรการความผิดซ้ำ นะครับจนโดนแบนโดนอะไรเงี้ยก็ลองไปนั่งอ่านดูแล้วกันนะครับ ข้อนี้นี่ก็หลายๆอย่างนะผมก็มองว่า เพื่อนๆก็ลองไป ชั่งใจตัวเองดูแล้วกันนะครับแต่ว่านี้เอามาอัปเดตให้ดูผมมองว่ามันก็เหมือนเดิมอ่ะมันไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลยจากสิ่งที่เราทำอยู่ณปัจจุบันแต่ตอนนี้สิ่งที่มันน่ากลัวคือโค้ชครูกูรูออกมาพูดกันเพื่อเป็นการแจ้งเตือนและทำให้เรากลัวนะครับแต่คนไหนกลัวเรื่องของการทำภาพนิ่งการทำไลฟ์สดไลฟ์ทิปอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าคิดจะทำศึกษาข้อมูลให้ดีแล้วทำนะครับอย่าทำแบบไม่มีข้อมูลหรือว่าไม่เข้าใจแล้วทำมันจะโดนละเมิด นะครับโอเคไหมอ่ะผมมีไลฟ์สดทุกวันนะครับตอนนี้ผมจะไลฟ์สดทุกวันช่วง สิบโมงครึ่งอ่ะใครว่างก็แวะเข้ามาสอบถามข้อมูลกันได้ นะครับ แล้วก็ใครทำนายหน้า TikTok ไม่เป็นฝากครับ TikTok Series ขายได้ทุกวันใครที่ไม่มีค่าการมองเห็นจากการที่คุณไปแลกเพื่อนมาทำนายหน้า TikTok อย่าแลกเพื่อนนะครับแลกเพื่อนเท่ากับพัง นะครับอ่ะแล้วก็ การโปรโมทอยู่นี้ ฝากแชร์ด้วยนะครับ